แล้วโหมดขับ 4 มาดูกันเลย โหมดขับ 4 เนี่ย ผมไม่ต้องจอดรถเลยนะครับ ผมปรับเลยนะครับ ผมปรับเลยนะ ความเร็วที่ไม่เกิน100นะครับ ผมปรับเลยครับ โหมดขับ 4 นะครับ มันจะโชว์หรือว่าแสดงที่หน้าปัดนะครับ มันจะกระพริบ ตอนนี้ โหมดขับ 4ทำงานแล้วครับ มันไม่กระพริบ เห็นไหมผมฝากเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะแล้ว ผมฝากเลย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ แบรนด์หลัก แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดและหายากสุดด้วยนะ ชอบก็จัดประหยัดทำไม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแล้วนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ 0804866598 นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ ผมบอกเลยโฉมเนี้ยนะครับใครๆก็เห็นนะครับบนท้องถนน แต่รุ่นนี้นะครับหายากนะครับ เป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.8 Legender 4WD นะครับ BLACKTOP ปี 2020 นะครับ ผมบอกเลยว่า 2.8 นะครับ 4WD หายากครับ เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนที่ผมจะเอาไปปรับสภาพเนี่ย สภาพมันสวยขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยท่านผู้ชมมาคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับ จะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะ bi-beam LED นะครับ กระจังหน้าหรือว่าคิ้วคาดไฟใหญ่หน้าเนี่ยจะแตกต่างกว่าตัวเก่านะครับ หรือว่าโฉมเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ โฉมก่อนตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับเห็นไหมกระจังหน้าของเขานะจะเป็น2ชั้นนะครับ เป็นสีดำนะครับตะแกรงในกันชนเป็นสีดำแล้วก็ไฟตัดหมอกของเขานะครับโฉมก่อนนะจะเป็นไฮโดรเจนนะครับโฉมนี้จะเป็น LED นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี park sensor มาให้รอบคันนะครับท่านผู้ชมนะมีกล้องหน้ามาให้นะครับตรงนี้แล้วก็ในกันชนเนี่ยก็จะมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าโฉมนี้ครับหล่อนะครับหล่อมากมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมสังเกตนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นโฉม Legender นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 หมดเลยครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับจะมาด้วยขนาดยาง 265 ครับ 50 R20 นะครับท่านผู้ชมนะยางนะครับเป็นยางปี 2023 นะโอ้โห ดอกนี้เหลือๆลึกๆใช้ได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมนะโช้คนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะโช้คตัวนี้นะครับเป็นโช้ค standard นะครับเป็นโช้ค monotube แล้วนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น Black Top นะครับเห็นไหม Black Top หลังคานะครับเป็นหลังคาดำฝาครอบกระจกมองข้างนี่ก็เป็นสีดำนะไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง LED มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ คิ้วนะครับ คิ้วลิ่นน้ำตัวนอกเป็นโครเมียม มือเปิดต่างๆ ก็เป็นโครเมียม คิ้วกันสาดมาให้ตรงนี้นะครับตรงนั้นมาดูภายในกันนะครับ ครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูภายในนะครับรถก่อนปรับสภาพมันเป็นยังไงครับ แผงประตูนะครับเห็นไหมแผงประตูของเขานะจะเป็น two-tone นะครับ เป็นสีดำตัดสีเบจนะครับนี่ครับแผงประตูนี่นวมนี่แน่นๆนะครับพนักเท้าแขนนี่แน่น ๆ นะครับ โครงสร้างนะครับไอ้มา รถสวยขนาดไหนครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยๆอ่ะเอาง่ายๆว่ารุ่นนี้หายากอยู่ด้วย แล้วก็สภาพนี้นะครับ หายากแน่นอนนะครับรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ซอกต่างๆนี่เป็นซอกเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะซอกเดิมๆตรงนี้อ่ะเห็นไหม ไม่มีใครหรอกครับ ไม่มีเต็นท์ไหนหรอกครับ ที่กล้าเอารถนะครับ ที่ยังไม่ปรับสภาพมาทำรีวิว ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ผมบอกเลยว่ามีที่บิ๊กคาร์นี่ครับผมนะตรงนี้รถที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมล้อเนี่ยสวยๆนะไม่มีรอยเบียดยางใหม่ๆ ดิสเบรก4ล้อคัสซีสวยนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โห บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์หลักๆนะอยู่นะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ นี่ด้านท้ายนะเห็นไหมสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ BlackTop นะครับโอ้สีดำมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 คิ้วโครเมียมนะครับคาดฝาท้ายนะครับ ตรงนี้นะ คิ้วโครเมียมสีดำนะครับ ตรงนี้โอ้โหสวยๆดูสปอร์ตไฟท้ายนะครับเป็น 2 ชิ้นนะครับเป็น LED นะครับนะโลโก้ 2.8 นะครับโลโก้ Legender นะครับโลโก้ Sigma 4 นะครับ park sensor มาให้ครบ ไฟทับทิมนะครับมาให้ครบ ฝาครอบใต้กันชนมาให้ครบ กล้องมองหลังก็มีมาให้ด้วย โอ้โห ท่านผู้ชม บอกเลยมันท็อปสุดแล้วตัวนี้นะครับนี่ ฝาท้ายก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เห็นไหม เรามาดูด้านท้ายกันนะ รถเดิมนะฮะสังเกตง่ายครับที่หัวน็อตนะครับท่านผู้ชมมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับเห็นไหมแล้วหัวน็อตเนี่ยตามเหลี่ยมหัวน็อตเนี่ยมันก็ไม่มีการเอากุญแจไปขยับนะครับเห็นไหมไม่มีการเอากุญแจไปขันนะครับ นี่มาทั้ง4ตัวน็อตต่างๆนะครับน็อตไฟน็อตโช้คน็อต กันชนหลังนี่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีการถอดไม่มีการแกะ นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ สวยๆ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องนะครับเก็บเครื่องมือนะครับช่วยเหลืออุปกรณ์ยามฉุกเฉินนะเป็นพวกบล็อกถอดล้อพวกแม่แรงจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าครบๆเลยคันนี้นะ พื้นที่ใช้สอยด้านท้ายก็มีนะครับเห็นไหมสวยๆนะครับนี่แล้วนี่ก็เป็นการพับเบาะหรือแขวนเบาะนะครับดึงเลยครับดึงปุ๊บขึ้นมาลักษณะนี้ครับ แขวนไปเลยนี่ นี่ครับ การแขวนเบาะลักษณะนี้ครับการเอาลงก็ง่ายๆครับนี่ครับลงมาปุ๊บเอาเบาะขึ้นแค่นี้เองครับใช้ปลายนิ้วครับดึงปุ๊บเกี่ยวขึ้นแขวนนะครับแค่นี้ไป เราไปดูด้านซ้ายกันต่อ ด้านซ้ายเนี่ย ก็เหมือนกับด้านขวาครับสภาพยางนะครับสภาพล้อแม็กเนี่ยมันสวยนะครับคัสซีนะครับมันสวยครับมันไม่เป็นสนิม ตรงนี้เห็นไหม โอ้โหแผงประตูก็สวยนะครับยังไม่มีการทำความสะอาดเลยนะครับเห็นไหมแผงประตูนี่แน่นๆนะครับ โครงสร้างของรถคันนี้เห็นไหม สวยเดิมทุกจุดนะครับแหมเห็นไหม ใจผมนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ออกปาเจโร่มานะครับผมก็จะเอาแล้ว Fortuner นะครับตรงนี้นะ สวยๆนะครับเห็นไหม แผงประตูกริปอยู่นะครับ ส่วนมากรถทุกคันนะครับที่ผมเอามาทำรีวิวเนี่ย ทำเป็น guideline นะครับ guideline ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถมันสวยจริงรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะครับและ บอกให้รู้ว่าที่โชว์รูม BIGCAR นะครับมีรถ Toyota Fortuner รุ่นนี้ขายอยู่นะครับนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ซอกต่างๆนี่ก็เดิมนะครับแล้วก็นี่ครับกล้อง360องศาก็มีมาให้นะครับครบๆนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงนะครับผมฝากท่านผู้ชมไม่ใช่ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถรอบคันแล้วนะครับดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมไปพาท่านผู้ชมนะครับดูใต้ฝาโปรงหน้านะครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ยชิ้นส่วนยังเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมหัวนน็อตจะมีการขยับไหมไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว้าวเลยนะครับรถที่ยังไม่ปรับสภาพนะสภาพมันสวยมากครับหัวน็อตนี่ครับหัวน็อตฝาโปรงหน้านี่ไม่มีขยับเลยครับ mark ต่างๆอยู่ครบนะครับโลโก้โตโยต้าฝาโปรงหน้าอยู่ครบเป็นฝาโปรงหน้าเดิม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 นะครับ นี่ฝาโปรงหน้าบางๆนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าต่างๆนี่เป็นคานเดิมนะน็อตต่างๆนะครับเป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะครับท่านผู้ชมนะคานรับไฟใหญ่หน้าขวามี R อยู่ครบนะครับ เห็นไหมคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายมี L อยู่ครบนะครับแผ่นเพจอยู่ตำแหน่งเดิมครบนะครับไม่มีการตอกแผ่นเพจใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะครับ standard จาก ศูนย์โตโยต้ามาเลยนะครับเพราะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับชมนะท่อคงท่อ cat ก็เป็นท่อ cat เดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนท่อแทนท่อ cat แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเห็นเครื่อง เล็กๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่า ขุมพลังเนี่ยโคตรเยอะเลยครับคันนี้นะครับเป็น 2,800 ซีซี 177 แรงม้า โอ้โหครับท่านผู้ชมนะ จะแรงไปไหนผมบอกเลยจะแรงไปไหนนะครับอ่ะยังไงผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมไปพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะครับว่าเฮ้ยไอตัว 2.8 นะครับ 4WD คันนี้มันจะมีออปชันอะไรบ้างไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดมาดูภายในห้องโดยสารของ Legender คันนี้แล้วนะครับ ภายในของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนัง two-tone นะครับ เป็นเบาะสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ตรงปีกนี้จะเป็นสีเบจนะครับ บอกเลยว่าดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตรงเบาะไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีระบบ safety มาให้ด้วยนะครับ SRS Airbag นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ปุ๊บสตาร์ทเลยนี่ รถคันนี้นะครับเป็นรถ กุญแจของเขานะครับ เป็นระบบ keyless แล้วนะครับเห็นไหม กุญแจของเขาจะมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะเรามาดูออปชันกันเลยนะครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับท่านผู้ชมนะหุ้มด้วยหนัง ตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะครับ ตรงพวงมาลัยก็จะมีmultifunction นะครับ traction control นะครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift นะครับ มีมาให้ครบๆเลย ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นออโต้แล้วนะครับ เป็นออโต้แล้ว ไฟใหญ่หน้าของเขาก็เป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ หน้าจอแสดงผลของเขาจะเป็น TFT นะครับท่านผู้ชมนะ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 ใช้งานมาแค่ 90,000นะครับ 3,889 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห เครื่องเล่นนะครับ หรือว่าเครื่องเสียงของรถคันนี้ครับ เป็นเครื่องเสียง JBL นะครับ เป็นเครื่องเสียง JBL นะครับ รองรับอะไรได้บ้างFM AM นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ ระบบแอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้นะครับ ยังไม่ใช่ Dual Zone นะครับท่านผู้ชมนะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมี ช่องเสียบ power outlet นะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมแล้วก็พิเศษเป็นไรผมชอบเลย มีช่องเสียบ wireless charging มาให้ด้วยนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะ เหมือนกับว่าที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ระบบ safety นะครับ มีโหมดลงที่ลาดชันนะครับ โหมด under stop นะครับ โหมดการลื่นไถลนะครับ แล้วตัวนี้นะครับจะปรับได้ 3 โหมดนะครับ มีโหมด Eco Mode นะครับ แล้วก็โหมด normal นะครับ แล้วก็โหมด sport นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ระบบโหมดขับ4นะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมขับ4เนี่ย เราไม่ต้องจอดรถนะครับ เราไม่ต้องจอดรถ เราสามารถปรับโหมดขับ 4 ได้เลยนะครับ ในอัตราความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบๆเลย สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับ เห็นไหมช่องเก็บของนะครับ มีมาให้นะครับ ตรงนี้ ที่วางแก้วนะครับ ตรงคอนโซลเกียร์เนี่ยจะเป็นลายไม้มาให้นะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้อยู่แล้ว ที่วางแก้วตรงคอนโซลมีให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะ ระบบ safety ต่างๆ ครบคันนะครับ SRS Airbag มาให้ทุกทั้งคันเลยครับ แล้วก็เครื่องเสียงวิทยุเนี่ยก็จะเป็น JBL นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห ผ้าหลังคานี่ก็เป็นผ้าหลังคาสีดำนะครับผ้าหลังคาสีดำม่านดังบางแดดก็เป็นสีดำมีกระจกมีไฟมาให้ครบๆนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกตัดแสงนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกระจกตัดแสงตรงนี้ก็เป็น rain sensor นะครับตรงนี้ก็มีกล้องหน้ามาให้ครบๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะใครที่สนใจนะครับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ตัวนี้อยู่แนะนำคันนี้รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูห้องโดยสารแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะดูห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3นะครับว่าเข้าไปแล้วมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมก้าวขึ้นมานั่งภายในห้องโดยสารนะครับมาบอกเลยว่าขึ้นง่าย เข้ามานั่งแล้วนะครับไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือนะครับโอ้โหครบเลย สบายมากเลยครับ เบาะนะครับเบาะแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมเบาะมันไม่ได้หลังตรงนี้นะครับเบาะมันสามารถปรับเอนได้ลักษณะนี้แล้วปรับนอนได้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมปรับนอนได้เลย อย่างนี้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ อิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ของ รถโฉมนี้นะครับจะแตกต่างกว่าโฉม ก่อนนี้แน่นอนนะครับนี่สังเกตง่ายเลยมีเหมือนกันนะครับแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับมีมาให้เหมือนกัน ตรงนี้อ่ะนะ แต่ ถ้าเป็นโฉมก่อนนะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องเสียบ power outlet นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นช่อง USB มาให้เป็นแบบลักษณะนี้ครับมี2ช่องให้ตรงนี้แตกต่างแล้วครับแล้วก็จะมีที่วางตรงวางแก้วตรงแผงประตูมีเหมือนกันหมดนะครับตรงนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ control แอร์นะครับแถวที่2แถวที่3นะครับเปิด auto ไปเลยเพื่อความเย็นนะตรงนี้แล้วก็ซองเก็บเอกสารหลังเบาะมีเหมือนกันนะครับที่แขวนของมีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ safety ตรงนี้ก็มีมือลิงนะครับมีมาให้ตรงนี้ลักษณะนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าโหย มันน่าใช้งานนะครับท่านผู้ชมมันน่าใช้งานใครที่กำลังมองหาอยู่ครับรีบจับจองเลยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับการขึ้น ห้องโดยสารแถวที่3ว่าขึ้นยังไงนะครับตรงนี้ ก่อนที่ผมจะนั่งหรือว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่3ผมจะสไลด์เบาะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเบาะแถวที่2เนี่ยมันสไลด์นะครับ เข้าออกนี้ได้นะครับเข้าออกนี้ได้ สไลด์ออกทำไมเพื่อให้คนนั่งห้องโดยสารแถวที่3หัวเข่าไม่ชนหลังเบาะนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ แต่ผมขึ้นไปผมไม่สไลด์เบาะอ่ะการขึ้นเราพับเบาะเลยครับปุ๊บเบาะมันเด้งมาลักษณะนี้นะครับนะ แล้วก็ก้าวบันไดเหยียบบันไดข้างก้าวเข้ามานั่งนี่ก้าวเข้ามานั่งเลย ก้าวมาแล้วครับนะ ก้าวมาแล้วนะครับขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายแล้วผมเข้ามานั่งแล้วนะครับอันนี้หลังตรงนะครับอันนี้หลังตรง headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับแต่นี่ปรับมาเลยโอ้โห ปรับมาเด เอนี่สบายสบายเลยนะครับสบายสบายเลยนะครับโอ้โห ไม่อึดอัด แน่นอนนะครับท่านนะขึ้นง่ายนะครับลงก็ง่ายขึ้นยังไงลงอย่างนั้นเลยครับท่านผู้ชมนะยังไงก็ ผมฝากเลยดีกว่าไม่พูดเยอะแล้วผมฝากเลยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับแบรนด์หลักแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดและหายากสุดด้วยนะ เห็นบนท้องถนนจะมีแค่ 2.4 Legender ขับ 4 แต่ตัวนี้เป็น 2.8 Legender ขับ 4 นะท่านผู้ชมนะบอกเลยรีบจับจองเลยนะครับอ่ะก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูช่วงล่าง ว่ารถปี 2020 เนี่ย ช่วงล่างมันจะสมบูรณ์ขนาดไหน ไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูรถนะครับช่วงล่างของรถเข้ามาใหม่ที่ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังนะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ยของเขาจะเป็นโช้คกระบอกใหญ่นะครับช่วงล่างของเขาจะเป็น monotube แล้วนะครับท่านผู้ชมนะกระบอกโช้คเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับท่านผู้ชมนะสปริงเนี่ยก็ไม่ล้านะครับท่านผู้ชมนะสปริงก็ไม่ล้า ชุด ซับแรงกระแทกด้านหลังก็จะมีมาชุดเหล็กกันโคลงมาให้ด้วยนะครับชุดเหล็กกันโคลงเนี่ยก็จะมาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงหลังนะครับลูกหมากกันโคลงหลังยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับจระบีไม่ฉีกไม่ขาดไม่ปิ้นออกมานะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้บอกเลยว่ามันเป็นสภาพรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับยังไม่มีการปรับสภาพนี่ผมแค่ล้างแล้วก็มาตั้งขายได้เลยนะครับมาขัดมาทำรีวิวเลยช่วงล่างด้านหน้านะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมดูบูชต่างๆนะบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างยางหุ้มเพลายางกันกระแทกต่างๆลูกหมากต่างๆลูกหมากไปแหลกนี่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับถ้าเกิดมันฉีกมันขาดนะครับแสดงว่า ช่วงล่างหมดสภาพแล้วต้องมีการเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมนะอ่านเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับว่าช่วงล่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่หรือว่ากำลังดูกำลังชมอยู่เนี่ยมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดจระบีไม่ปิ้นแน่นอนอ่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive เลยนะครับว่าไอ้รถปี 2020 นะครับFortuner ขับ 4 คันนี้ช่วงล่างมันจะดีเหมือนที่ผมพูดจริงไหมเครื่องเกียร์ปกติไหมเกียร์โฟใช้งานปกติไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม test drive นะครับว่าเครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างของรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพเนี่ย มันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับนะ เริ่มต้นก่อนเลยครับเริ่มต้นจาก ผมโดดคอสะพานก่อนนะครับตรงนี้ ให้ดูช่วงล่างว่าช่วงล่างมันดีจริงปึ๊บไปเลยเนี่ย คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,800 ซีซีนะครับ177 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะคันนี้ อันนี้ช่วงล่างนะผมบอกว่าโอ้ยช่วงล่าง ดีมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ โดดลงคอสะพานมานะครับ ไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับ ช่วงล่างของเขาจะเป็น monotube แล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ แล้วโหมดขับ4มาดูกันเลย โหมดขับ4เนี่ย ผมไม่ต้องจอดรถเลยนะครับ ผมปรับเลยนะครับ ผมปรับเลยนะความเร็วที่ไม่เกิน100นะครับ ผมปรับเลยครับ โหมดขับ4นะครับ มันจะโชว์หรือว่าแสดงที่หน้าปัดนะครับ มันจะกระพริบ ตอนนี้ โหมดขับ4ทำงานแล้วครับ มันไม่กระพริบเห็นไหมตรงนี้เราไม่ต้องจอดรถเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ Paddle Shift นะครับตัวนี้มันเป็นออโต้6 speed นะครับ Paddle Shift ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์6นะครับ ตอนนี้เกียร์6แล้ว D6 ลงมาปุ๊บมันจะเป็น D4 D5 นะครับ ตรงนี้เห็นไหม D3 D4 D5 D6 นะครับ เอาไงว่า Paddle Shift นะครับ หรือว่าระบบเกียร์ต่างๆ ใช้งานปกตินะครับท่านผู้ชมนะ เครื่องเกียร์ดีนะครับช่วงล่างดี ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ รีบจับจองเลยครับ นานๆนะครับ นานๆจะมีเข้ามาสักคันนะครับ 2.8 ขับ 4 นะครับ เราไปวางราคากันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอามาขายเท่าไหร่ และมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปฟังราคากัน วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา1ล้านนะครับ259,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า1,259,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดรุ่นสัญญาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะคิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิคานะครับ ยังไงนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผม จะเอารถรุ่นไหนมานำเสนออีก วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.